จากที่เมื่อวานนี้เราทั้งสามคนต้องเจอเจอกับภารกิจที่ทั้งหินและทั้งฮามาแล้ว ในตอนนี้เราก็ขอแวะไปดับความฮอตกันในบ้านหิมะซะหน่อย แต่งานนี้พลอยขอทำหน้าที่ช่างภาพให้กับมิ้นท์และเชอรี่นะคะ
โอ้
โอ้
ยหนาว
ย
จมูก
หนาว
สนุก
ยังเย็นอยู่เลย
มาก
เนาะเมืองหิมะแบบ
อ่ะ
มันเป็นความฝันวัยเด็กเลยอะตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เชอรี่เป็นคนต่างจังหวัดด้วยไม่เคยมาเล่นอะไรแบบนี้เลย
ใช่ใช่ อ่า
เป็นไงอ่ะ
ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเหรอ
หนาวจนแบบ
<laughs> ฟันออกปาก
ฟันออกปาก
<laughs> ฟันออกปากควันออกปาก
เออ
ควัน
พวกเด็กกรุงเทพเป็นไงเด็กกรุงเทพเคยมาเล่นเปล่า
อ๋อฉันสิ
เธอใช่
ใช่
เด็กจำได้ว่าเด็กๆเคยมาดรีมเวิลด์จำเครื่องเล่นเดียวที่จำได้คือเฮอริเคน
คือ อ๋อ
อ่าเป็นไงลงปุ๊บอ้วกแตก
ไม่อ้วกนะคือตอนนั้นก็เหมือนแบบยังเด็กก็เลยไม่ไม่คือพอเด็กๆมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่าว่าอะไรคือน่ากลัวอะไรคืออันตรายเนี่ยหรอกใช่ปะเพราะตอนนั้นน่าน่าจะยังไม่สิบขวบก็คือเล่นก็จำได้ว่าห้อยหัว
อ่า
อ่า
ก็งงๆไม่ค่อยกลัวนะณตอนนั้นก็ไม่ค่อย
แล้วกลัวปะ
อ่า
กลัวนะ
พลอยล่ะมาจากสาวเมืองเหนือเมืองแห่งความหนาว
เมืองเหนือ พลอยเล่นแต่นั่นน่ะเออเฟอร์รารี่เด็กดอยอะเฟอร์รารี่เด็กดอยคือเป็นแบบเขาประยุกต์มาจากไม้แล้วก็ถลายลง
อ๋อ ถลายลงมาบน
<laughs> บนดอย
อ๋อก็เหมือนที่เราเล่นกันเมื่อกี้ป่ะในในบ้านหิมะคล้ายๆแบบนั้นป่ะ
ดอย
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่านั้นคือเป็นแบบพื้นดินอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เพิ่งเคยเห็นแล้วมันคือสำหรับพลอยพลอยว่าพลอยเป็นคนกลัวความสูงไง
อ่า
ทุกเครื่องสังเกตว่าไม่กล้าเลย
จริงๆไม่ใช่ความสูงพลอยกลัวทุกอย่าง
กลัวทุกอย่าง <laughs> คือมันน่ากลัวเฮ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงความฝันในวัยเด็กอะ
อืม
อย่างเชอรี่อย่างเงี้ยอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆเลยเหรอ อยากเป็นแฟนดารา โตมาเลยได้ทำข่าวบันเทิงนี่ไง
เออเออเออ
อ๋ออ๋อ
เออ
อยากเป็นแฟนใครตอนเด็ก
บอกได้เหรอ
บอกมาเซ่
บอกไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะ
เออพูดมาพูดมาเขาก็
ใคร
พี่ติ๊กเจษฎาพรผลด
อ๋อตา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 เขาเป็นพระเอกในดวงใจทุกคนจริงๆเนาะ
ี ขออนุญาตภรรยาด้วยนะ
เออเขาเป็นพระเอกของทุกคน
จริงชอบอืม
เออถ้าพูดถึง
พลอยอ่ะ
พลอยเหรอตอนเด็กเหรอ ตอนเด็กพลอยอยากเป็นแอเรียลอยากเป็นนางเงือก
อ๋อ ดิสนีย์แลนด์สุด
นี่
ผมแดง
อินอินถึงขนาดที่ว่าเอาผ้าขนหนูมาพันขาแล้วก็กระดิก
ๆแล้วก็กินสาหร่ายไม่กินข้าว
ไม่ใช่แล้วก็กระดิกขาอยู่ที่บ้านกลับมาแบบแล้วขามันกระดิกมันปัดของที่บ้านล้มหมดเลยไง
อ่า อ่า
แม่นี่ด่าเลยจ้าถึงมาขนเสื้อมาเตรียมจะฟาดแล้วจ้า
ของมิ้นต้องวิชาการสุดๆแน่เลย
เออทำไมรู้อ่ะ
เออ เป็นอะไร
คือ เด็กๆจะชอบมีสมุดพกและให้เขียนว่าอนาคตอยากเป็นอะไร
อ่า
เออแล้วไม่เป็นอะไร
ทำได้เพราะว่าเขียนว่าอยากเป็นคุณหมอผมยาว
ทำไมต้องผมยาวอ่ะ
หมอผมยาวอ่ะเป็นคนผมยาวช้า
แล้วโตมาเป็นไงผมอย่างนี้ตลอดเลย
อ๋อ ก็สั้นอยู่ดีคือเหมือนตอนเด็กๆอ่ะผมมันไม่เคยยาวเลยก็คืออยากเป็นคนผมยาวและทีนี้ก็อาชีพยอดยอดนิยมสมัยเด็กอ่ะทุกคนก็จะแบบอยากเป็นหมอ
เออชอบตัด อ่า อ่
อืม
อยากเป็นหมอ
าใช
เราก็เลยอยากเป็นคุณหมอผมยาว
อืมเชื่อว่าปีเนี้ยเด็กๆแบบทุกคนมีความฝันนะเนาะ
เออเนาะ
อืม
ฝากอะไรให้เด็กๆเดีย
เออ
นั่นน่ะสิ
มิ้นละกันมิ้นมิ้น
เออมิ้นบอกเด็กๆหน่อยสิ
เออ
เอออ่ะ ในความคิดนี่ส่วนตัวจากที่เป็นเด็กเคยฝันอยากเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโตมาเริ่มเรียนรู้ชีวิต อยากฝากเด็กๆว่าจริงๆแล้วอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรชอบอะไรทำเลยทำเถอะ
อืม อ่า
อย่าไปแคร์ว่าสังคมไม่ชอบแบบนี้ หรืออย่าไปแคร์ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ถึงจะดี เอาที่เราชอบเอาที่เราถูกใจโตขึ้นมา ถ้าเราชอบและเรารักในสิ่งที่เราทำมันจะดีเอง
เชอรี่ล่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยมีความฝันเหมือนกันหมดแหละจะทำยังไงให้มันต่าง
อ่า
นั่นก็คือต้องลงมือทำนั่นเองอย่าลืมอย่าลืมความฝันวัยเด็กแล้วก็อย่าทิ้งความฝันไว้อย่าเก็บความฝันเอาไว้ในกล่อง
อ่า ใช่ อ่า
เอามันออกมาใช้ตอนที่คุณกำลังมีไฟอยู่นะคะอ่ะ
จริงๆแล้วเด็กๆทุกคนมีความฝันฝันได้นะคะแล้วเราก็อย่าละทิ้งความฝันอย่างที่เชอรี่บอกไป
พลอย อืม อืม
แต่ว่าน้องๆอย่าลืมนะคะว่าความฝันไม่มีขาอยากได้มาน้องๆต้องลงมือทำกันเองเนาะ
อืม
เอ๊ะคมจังเลยอะสาวคุณพง
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง
ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะตามที่หนึ่งเดี๋ยวนะ นี่ไงที่หนึ่งไปเอาซองเลยไปที่หนึ่ง
อีกแล้วอ่ะ
ไปเลย
โอ๊ย อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะบอกว่าเป็นภารกิจหรือภาระ
ภาระ
อ่านสิ
ภารกิจสุดท้ายนะคะเราจะมีลูกบอลให้สามลูก
อ่ะ
ใครที่สามารถโยนลูกบอลลงถังนมได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
แต
แต่หากว่าไม่มีทั้งสามคนจะต้องโดนบทลงโทษจากทีมงานอีกแล้วนะทีมงาน
่ อีทีมงานนี่หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
อีกแล้วว่า
โหไปเถอะไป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 
ไปไหมไปไหมไปดู
อีกสอง
ฮะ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 
สองนั้นเป็นของพี่ สองนั้นเป็นของพี่จดหมายนี้จะเป็นของใคร
เมื่อกี้มันไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีไม่ใช่เห
ไหนบอกมีซองเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอ
บอกว่ามีซองเดียว
อ่านไม่ออกอ่ะ
ตัวสี
อ่ะ
อ่านไม่ออกก็ทิ้งไป
ก่อนจะไปภารกิจสุดท้ายตอนเดินเข้ามาในสวนสนุก หนึ่งในสามคนนี้ใครแอบกินไอศครีมเป็นคนแรกถือว่าเป็นผู้โชคดีเรามีอาหารว่างสุดพิเศษให้งานนี้เฉพาะคนดวงดีเท่านั้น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 
ใครจำได้ว่าเชอรี่
ใช่หรอ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วค่ะ
ขอแอบดูแอบดู
เดี๋ยว
เฮ้ยแป๊บแป๊บกลั้นสุดท้ายแล้วอ่ะ
นิวเคนถังนมนำโชคนะคะ
นี่เขาเป็นอะไรกับพี่สิงโต
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ทำไมอ่ะ
นี่ไงถังนมนำโชค สิงโตนำโชคเป็นญาติกัน
โอ้ ยสิงโต
ขอ
ชัวร์
กับถังนม
ขอลิขสิทธิ์เขายัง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 
ๆเป็นญาติกันแน่ๆ
คือเดี๋ยวก่อนนะบอกว่านำโชคแต่ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายใช่ปะ
นั่นน่ะสิไม่ค่อยจะเชื่อภารกิจเท่าไหร่เลยอะอะไรก็ไม่รู
โชคดีสิ
นี่คือนี่นี่นี่ใช่ไหมนี่ภารกิจใช่ไหมคนละอัน
้
ใช่
โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูแค่นี้ก็
พลอย
มันไม่พลอยเป็นคนที่ไม่มีดวงกับอะไรอย่างนี้ปลาเป้าปลาโป่งยิงลูกดอกอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไม่ได้ใช้ดวงอะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
อีโยเนี่ยไม่ได้ใช้ดวงไง
ถ้าเกิดว่าลงไม่ลงเลยเนี่ย จะโดนทำโทษจากทีมงาน
โดนสามคน สามคน
อ๋อ
แล้วทีมงานนะ โหดทุกคน โหดเหลือเกิน
จริง
จ้างมาโหด
จ้างมาแกล้งเหรอ
ก็ เอ้ยอย่างนี้ถ้าเราชนะเรามีสิทธิ์เลือกทีมงานมาโดนลงโทษบ้างได้ปะ
ได้
เอองั้นเราก็ต้องทำให้ชนะคือถ้าสมมุติว่าเราชนะใช่ไหมช่างภาพ
คดีต้องพลิก
โดนแน่
งั้นคราวนี้ส่งพลอยก่อนเลย
เออมา เอาค่ะพลอยค่ะเร็ว
เอาเลยเอาเลยพลอยเอาเลย
เร็วนี่ฝากความหวังไว้ที่พลอยเลยเนี่ย
ต้องได้น่ะ
ดมยาดมรอเลยได้ไหมอ่ะบทลงโทษ
เอ๊ะจะแอบทำไมล่ะ ดูด้วย โอ้ยเล่นหมาหมุน
น่าสนุกเนาะพาไปกินข้าว ไม่ได้ให้เล่นนะแต่ให้ยืนตรงที่เปียก
อะไรเปียก
เขาจะให้เราไปอาบน้ำเหรอ ยืนตรงที่เปียก
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่มันบอกให้เปิด
อ๋อ ซุปเปอร์แมน
splash ไหม
Super Splash
คือให้ยืนยืนตรงที่เปียกคืออะไรตรงที่เขาลงมาเจอเราอย่างเงี้ยเหรอ
ตรงสะพาน
ยืนตรง
เปียกเลยเหรอเปียกเลยเหรอเปียกเลยเหรอ
เฮ้ยดีเลยมีสบู่ปะคะทีมงาน ได้อาบน้ำเลยพอดีเลย
สระผมก่อนไหม
ไม่ต้องเปลืองงานที่
เออดีดีดี
สระผมก่อนไหมแป๊บนึงนะกิ๊บหลุดกิ๊บหลุด
บ้าน โดนหลายภารกิจเหลือเกิน
ชิลมากเลยอ่ะอันเนี้ยพร้อมพร้อมชุดว่ายน้ำพร้อมบิกินี่พร้อม ไปเลยค่ะ
ดูหน้าเพื่อนดูหน้าเพื่อนดูหน้าเพื่อนก่อน
ตามทีมเชอรี่มา
โอเค
เย้
เย้
ภารกิจสุดท้ายของวันนี้แล้ว
วันนี้อากาศร้อนมากเพราะฉะนั้นทีมงานใจดีมากอยากให้เราชุ่มฉ่ำตามประเพณีสงกรานต์ค่ะ
นี่ไม่ใช่เทศกาลสงกรานต์
อ๋อยังไม่ถึงสงกร
ยัง
นะ
านต์
ยังยัง
นี่ยังวันเด็กอยู่เลย
เฮ้ยแล้วเราจะกลับไปแบบสภาพเปียกปอนอย่างนี้เหรอเอาจริงๆถามจริงๆทำยังไง
รีบมาก
แล้วถ้าวิกเปียกใครจะช่วยใดอ่ะ
ไม่ใช่ผมจริงสิ happy อยู่แล้วล่ะนี่เดี๋ยวนะวันนี้บอกว่าให้เรามาสวนสนุกตกลงนี่สวนสนุกหรือค่ายทหารเนี่ย
เออ
โอ้มันมันมันทรมานมาก
ชุดใหญ่ชุดโตมากเลย
แต่วันนี้ต้องขอบคุณมินมากเลยนะที่มาเล่น
อ่า
เป็นแขกรับ
ใช่สิ
ทุกอย่างแทนเราสองคน
เชิญพิเศษของเรา
ใช่สิ อย่าใช้คำว่าแขกรับเชิญใช้คำว่าตัวตายตัวแทนค่ะ
เอาล่ะวันนี้นะคะเราสามคนพร้อมทีมงานสนุกมากกับทุกกิจกรรมในวันนี้เลยต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
Dream World ด้วยที่ให้เราได้มาสนุกแบบนี้ขอบคุณนะคะ
ใช่แล้วขอบคุณมากค่ะ
เอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะไปเปียกปอนกันงั้นเราสามสาวลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอเจอกันใหม่ว่าเราจะไปตะลุยกันต่อที่ไหนบ้างลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
เปียกตามๆ